เอานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยากหาอาหารอะไรที่มันย่อยง่าย ๆ นะฮะ ก็เลยคิดได้ครับเมนูนี้นะครับ นึ่งปลานิลนะครับ ปลานิลตัวนี้เราจะเน้นผักเยอะๆนะครับ ก่อนที่จะนึ่งนะครับ อุ้ยพ่อครัวของเรากินน้ำหวานจี๊บๆนะครับ เราจะเน้นผักนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เพราะว่าโอ้โห เนื้อตัวของเราทุกวันนี้ มันเป็นยังไงอ่ะโอ้ ยิ่งใหญ่มากเลย 30 ขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ลดยากมากนะครับ ก็มาครับมานำเสนอเมนู เฮ้ย มีสะเดาด้วยเหรอเยโด นึ่งปลาครับท่านผู้ชมครับ นี่นึ่งกันอย่างนี้เลย มีทั้งหมด 3 คอนโดนะครับ คอนโดแรกนะครับ น้ำปรุงรสนะครับ คอนโดที่ 2 ก็เป็นปลาครับ ส่วนคอนโดที่ 3 ก็จะเป็นผักนึ่งนะครับ มาดูตอนมันสุกมันจะเป็นยังไง อ่ะ น่ากินปลา นะครับ ใครคิดว่าน่ากินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ นี่นะครับ ปลาของเราก็เริ่มได้ที่ นะครับ อีกสักพักเดี๋ยวจะพาไปดูทำน้ำจิ้มนะครับ สูตรเด็ดนะครับ สูตรนี้ นะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยทำนะครับ แต่จะอร่อยเท่า พ่อครัวของผมทำไหมนะครับ มาดูกันนะฮะ
พวกลูกค้า
นี่นะครับขัวพริกหอมๆนะครับ ประมาณนี้เลยทีเดียวด้วยกันนะ นี่ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครชอบน้ำจิ้มสูตรนี้นะครับ ลองไปทำลองชิมดูนะฮะ มาครับมาตำกันเพราะว่าครกมันเหมือนร้าวๆนะมันจะแตกนิดนึงเอาไปกันต่อนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ นะไปกันต่อครับสำหรับน้ำปลาร้านะครับ ลงไปแล้วครับ ต้องเอาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ มันจะได้ฉีกได้ย่ำได้ โอ้กินกันแบบ นัวๆนะครับ อีกสักพักก็เริ่มจะเอาจะให้กูชิมแล้วจังหวะนี้ ใส่ถ้วยก่อนเถอะอ่ะฮะพ่อครัวโอ้โหจะชิมอย่างเดียวเลย นะครับ มากันฮะ นี่นะครับ มาจัดจานก่อนฮะสวยๆสะเดาเมื่อกี้ไม่ได้นึ่งนะครับ เดี๋ยวมันขม บ้าบอไปใส่เฉยๆนะฮะความสวยงามโอ้โห ปลาตัว ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ หวานเจี๊ยบดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้าครับท่านผู้ชม
เมื่อวานเดี๋ยวอยู่ไม่แก้วละ
นี่ครับแซ่บๆนะฮะ บอกเลยว่าน่ากินน่ากินน่ากินแล้วก็น่ากินครับท่านผู้ชม
ได้ยังกินนะ
มานะฮะ นี่
ถึงตัก
ถ้าไม่น่ากินอ่ะ
ตัก
นี่ดู
ตักหมดเลย ทำ
อันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับช่องเทอตามกีนะฮะ channel นะครับนานๆทีจะมีเมนูอาหาร หลังๆนี่ถ่ายอะไรไม่รู้มั่วซั่วนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไปหิวข้าวแล้ว
หวานเจี๊ยบ